ขอสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆในช่อง YouTube สมพาน สัตยวันอีกวันหนึ่งครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ท่าอากาศยานสุวรรณภูมิ จะเดินทางไปพัทยากันอีกครั้งหนึ่งครับ น่าจะรอบที่ 2 ในเดือนนี้แล้วนะ แต่วันนี้จะอยู่ค่ำหน่อยนะครับ จะเดินทางกับ Bell Travel Service ในเครือรุ่งเรืองทัวร์นี่แหละครับ เป็นรถ VIP นะ ทั้งไปและกลับนะครับวันนี้ ในรอบการเดินทาง 10:30 น.นะครับ เดี๋ยววันนี้พาไปดูบรรยากาศการเดินทางทั้งไปและก็กลับด้วยรถทัวร์นะครับ คราวที่แล้วเราก็ไปกับ รุ่งเรืองทัวร์นี่แหละ แต่เรากลับเร็วหน่อยนะ เรากลับรถไฟนะครับ วันนี้ จะกลับในช่วงค่ำเลยนะครับ 19 นาฬิกากับรุ่งเรืองทัวร์หรือว่า Bell Travel Service เพราะว่าเบลเขาให้บริการกับเป็นรถ VIP นะครับของรุ่งเรืองทัวร์นี่แหละมั้ง ตอนนี้ออกไปขึ้นรถนะครับ รอบ 10:30 น.ไปดูว่า เราอยู่ถึงเย็นบรรยากาศของพัทยาจะสวยงามแค่ไหนนะครับ ชมพระอาทิตย์ตกทะเลกันหน่อยวันนี้ เดินทางไปขึ้นรถนะครับ 10:30 น.แล้วก็ออกเดินทางจากท่าอากาศยานสุวรรณภูมิไปที่ พัทยากันอีกครั้งหนึ่งครับวันนี้ ดูบรรยากาศทั้งการเดินทางไปรถทัวร์แล้วก็กลับรถทัวร์นะครับวันนี้ไม่ได้กลับรถไฟเหมือนคราวที่แล้วนะครับ เดี๋ยวไปขึ้นรถนะครับ แต่ถ้าจะเดินทางกลับกับรถทัวร์เราสามารถอยู่ได้ถึงประมาณ1 ทุ่มนะครับ ก็จะมีเวลาเยอะอยู่นิดนึงนะ มีผู้โดยสารเยอะเลยครับ วันนี้เดินทางกับรุ่งเรืองทัวร์ไปเที่ยวพัทยากันกับเรานะครับ หลายๆท่านก็จะค้างคืนพักที่พัทยานี่แหละ แต่วันนี้เราจะไปแล้วก็กลับเลยนะครับในช่วงค่ำ ชมพระอาทิตย์ตกทะเลแล้วเราก็กลับเลยนะสำหรับการเดินทางในวันนี้นะครับ โดยกลับกับรถทัวร์เหมือนเดิมนี่แหละครับ กับ Bell Travel Service หรือว่า รถ VIP ของรุ่งเรืองทัวร์นี่แหละ
พอเลยค่ะ ค่ะนั่งตามในตั๋วนะคะ 19 20 21จ้า
90 กว่าเปอร์เซ็นต์ก็เป็นนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติเหมือนเดิมนะครับ ก็มีคนไทยอยู่ 3-4 คนเหมือน เดิมนะวันนี้ ผมนั่งฝั่งขวามือฝั่งซ้ายมือนะครับ เป็นเบาะเดี่ยวนะ กับ VIP 24 ที่นั่งของ Bell Travel Service ในเครือรุ่งเรืองทัวร์ครับวันนี้ บนรถมีห้องน้ำให้บริการนะครับ แต่หาที่ชาร์จแบตโทรศัพท์มือถือไม่เจอนะวันนี้นะ ไม่ได้ถามพนักงานนะครับว่ามีหรือไม่นะครับสำหรับที่ชาร์จแบต Bell Travel Service เป็นอีก หนึ่งบริการนะครับในน่าจะในเครือเดียวกันกับรุ่งเรืองทัวร์หรือเปล่านะ เบลนะครับ Bell Travel Service สามารถให้บริการ รับส่งเราที่โรงแรมได้นะครับสำหรับเบล แล้วก็มีเล้านะครับจุดพักคอยที่แยกมาจากรุ่งเรืองทัวร์ด้วยเดี๋ยวตอนกลับเดี๋ยวพา ไปชมนะครับ คันที่อยู่ข้างเราจะเป็นรถทัวร์ปกตินะครับเป็นรถป.1 ปกตินะค่าโดยสาร123 บาทนะครับคันนี้ส่วนเรา190 บาทครับ เพราะว่าเราไม่ได้ใช้บริการรถรับส่งถึงโรงแรมนะครับ ถ้ามีบริการรับส่งถึงโรงแรมก็ ค่าโดยสารก็ ประมาณสัก300ถึง350 บาทนะครับ เป็นรถวิ่งระยะสั้นนะครับจะไม่มีบริการน้ำดื่มแล้วก็อาหารว่างต่างๆนะครับไม่มีผ้าห่มนะ ก็นั่งเดินทางไปปกตินี่แหละครับ ใช้เวลาประมาณไม่ถึง2ชั่วโมงครับถึงพัทยา แล้วก็เพื่อความแน่นอนในการเดินทางกลับนะครับเราสามารถจองตั๋วขากลับไว้เลยนะครับ จองตั๋วไว้ก็ได้นะแล้วก็ไปรับตั๋วในช่วงเย็นนะครับที่สำนักงานของ Bell Travel Service ออฟฟิศของ Bell Travel Service นี่แหละครับอยู่ที่ท่ารถรุ่งเรืองนั่นแหละอยู่ใกล้ๆกันนะ เดี๋ยวพาไปชมในช่วงขากลับนะครับเพราะว่าผมจองตั๋ว ขากลับไปเรียบร้อยแต่ยังไม่ได้ไปรับตั๋วนะครับ จะมีเอกสารให้ใบหนึ่ง สำหรับการไปรับตั๋วกลับในช่วงเย็นนะครับ เมื่อสักคราวที่แล้วเราเดินทางเราน่าจะได้เดินทางกับรถ EV นะครับรถไฟฟ้านะ แต่คันนี้น่าจะไม่ใช่นะครับ เพราะว่าได้ยินเสียงเครื่องยนต์อยู่ครับสำหรับคันนี้นะ เที่ยง 10 นาทีนะครับ เราเดินทางมาถึงท่ารถรุ่งเรือง ที่พัทยาเหนือนะครับที่นี่ เราใช้เวลาเดินทางประมาณ 1 ชั่วโมงกว่าๆนะครับ เกือบ 2 ชั่วโมงนะในการเดินทางมาถึง พัทยาเหนือในวันนี้ เดี๋ยวลงจากรถนะครับ นี่ครับ ตอนนี้ลงจากรถเรียบร้อย นี่ป้ายตรงนี้บอกว่าเป็นที่จอดรถของบริษัทเบลเท่านั้นนะครับ นี่ครับ รถของเราที่พาเราเดินทางในวันนี้ สุวรรณภูมิหัวหินนะ แต่มาพัทยานะครับ คันนี้นะครับ จากตรงนี้ไปหาดพัทยาเราสามารถเดินไปได้นะ หรือเพื่อนๆพี่ๆน้องจะ ใช้บริการรถสองแถวก็ได้นะครับ รถสองแถวจาก ท่ารถรุ่งเรืองไปที่ หาดพัทยานะครับ ทั้งพัทยาเหนือพัทยากลางแล้วก็พัทยาใต้นะ แล้วก็จะมีวินมอเตอร์ไซค์รับจ้างนะครับ และก็ถ้าเดินออกไปด้านหน้าจะมีรถของ เขาเรียกอะไรก็จะมีผู้มาคอยรับเราอยู่ตรงนี้แหละ พาเรา เดินทางเหมาไปที่พัทยาได้นะ แล้วแต่นะครับ ตกลงราคากันก็100-200นะครับ ก็ แล้วแต่ความสะดวกของเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับ ส่วนเราก็เดินมานะครับ วันนี้มากับเด็ก2คนวันนี้พาเด็กน้อยมาเที่ยวด้วยนะ เพราะว่าคราวที่แล้วเขาไม่ได้มานะครับ ก็เลย ให้พามาอีกครั้งหนึ่งเนี่ย ผมก็เลยได้พามาในวันนี้นะครับ เราเดินมาถึงหาดพัทยาเหนือแล้วครับตอนนี้ ถ้าเพื่อนๆพี่ๆน้องเดินทางมาจากกรุงเทพนะครับ มาถึงนี่ก็จะประมาณเที่ยงนะ ก็สามารถหารับประทานอาหารได้นะครับ ที่ชายหาดพัทยานี่แหละ ทางร้านค้าก็จะมีเก้าอี้ผ้าใบแบบนี้ให้บริการนะครับ สามารถนั่งแล้วก็สั่งอาหารมารับประทานได้นะครับ ในช่วงเที่ยงแบบนี้ รวมถึงตลอดบ่ายถึงเย็นเลยนะครับ เก้าอี้ผ้าใบตรงนี้เขาจะปิดในช่วงเย็นๆนะประมาณ5โมงเย็น น้ำทะเลก็เหมือนเดิมเนี่ยครับที่พัทยานักท่องเที่ยวชาวต่างชาติก็มาเที่ยวเยอะครับ เดี๋ยวเราหานั่งที่ชายหาดตรงนี้สักครู่ก่อนนะครับ รับประทานอาหารเที่ยงก่อนนี่ครับ อาหารที่เราสั่งมารับประทานในวันนี้นะ ทั้งหมดนี้ประมาณ 1,000 นะครับ 1,000 บาทนะ ก็มียำ มีส้มตำ มีไก่ย่าง มี
ลองถามดู
ไก่ทอดอาหารต่างๆนะครับ น้ำสีเหลืองๆไม่ใช่น้ำที่มีแอลกอฮอล์นะครับ เป็นน้ำชานะ โออิชินะครับ
อร่อยไหมครับ
เด็กน้อยเขารับประทานกันนะ เขาดื่มกันครับ
อร่อยไหมครับคุณเฟิร์ส
นี่ชายหาดพัทยาในวันนี้ครับ
喂，哎，车就放后备箱下边儿呗，那不就没人管了吗？对，没人看着了吗？不是。
การเดินทางที่ราคาถูกที่สุดผมว่าน่าจะเป็น2แถวแบบนี้นะ เพราะว่าที่พัทยาเราสามารถเรียกโบทเรียกแกร็บหรือว่านั่งวินมอเตอร์ไซค์แล้วก็เหมารถได้นะครับ แต่2แถวแบบนี้แหละมีให้บริการเยอะอยู่ที่พัทยาสามารถนั่งรอบเมืองพัทยาได้ แล้วก็ผมว่าค่าบริการถูกที่สุดแล้วนะ ในการเดินทางในเมืองพัทยาครับ
ไม่สวยไม่มีนั่นด้วยไม่มีอะไรเลย
ที่เมืองพัทยานอกจากจะมีชายหาดสวยๆให้เรานั่งเล่นนะครับ ก็จะมีแหล่งช้อปปิ้งแล้วก็ที่พักต่างๆเยอะนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นเซ็นทรัลนะ เซ็นทรัลพัทยา สามารถมา ใช้บริการช้อปปิ้งหรือว่ารับประทานอาหารได้นะครับ แล้วก็ที่นี่ก็จะเป็นที่ ตั้งของโรงแรมฮิลตันนะครับ นี่ผมถ่ายจากมุมด้านบนของ เซ็นทรัลพัทยานะ มุมนี้ก็เราได้มองเห็นวิวสวยๆของเมืองพัทยาไกลเลยครับ รวมทั้งอีกจุดหนึ่งก็จะเป็นป้ายที่เราเห็นป้ายพัทยาใหญ่ๆตรงนู้นนะ บังเอิญวันนี้ไม่ได้ไปนะครับ ก็เลยเก็บภาพมาจาก ตรงเซ็นทรัลนี่แหละมาฝากเพื่อนๆนะวันนี้ หลังจากเย็นๆเราก็สามารถมาเดินเล่นที่ชายหาดได้นะครับ ก็จะมีนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยชาวต่างชาติมาเดินเยอะ เย็นๆแบบนี้ชายหาดพัทยา เดินสบายครับ มีทั้งถนนให้เดินแบบนี้ ถนนรอบชายหาดแล้วก็สามารถเดินบนหาดก็ได้นะ ใครอยากชมบรรยากาศสวยๆยามเย็นของเมืองพัทยาก็ กลับกับรถรุ่งเรืองนะครับในช่วงค่ำ เราก็สามารถชมพระอาทิตย์ตกดินแบบนี้ได้ที่ชายหาดพัทยาครับ เอาไม่ใช่ตกดินสิตกน้ำนะครับ ตกทะเล ดวงอาทิตย์ตกทะเลที่ หาดพัทยานะครับวันนี้ วันนี้ก็พาเดินทางมาเป็นตัวอย่างนะครับ เดินทางมากับรุ่งเรืองทัวร์ในช่วงเช้า แล้วก็กลับในช่วงเย็นนะครับ เดินเที่ยวพัทยา1วัน แต่ไม่น่าพอนะสำหรับ1วันนะครับ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆก็สามารถจองโรงแรมแถวๆนี้ได้นะครับ แล้วก็ อยู่เที่ยวพัทยาสัก 2-3 วันนะ เพราะว่าพัทยามีที่เที่ยวเยอะครับ นี่เราไม่ได้ไปที่อื่นแล้วนะ เราอยู่ที่หาดอย่างเดียวนะครับวันนี้ สำหรับพัทยาก็ยังมีอควาเรียมต่างๆ แล้วก็ มีสวนสัตว์มีภูเขาต่างๆนะครับ มีสถานที่ท่องเที่ยวอีกเยอะ การแสดงต่างๆนะครับ เยอะอยู่ที่พัทยานะครับ วันนี้ก็พามาแค่นี้ เดี๋ยวพาเดินทางกลับนะครับ กับ รถรุ่งเรือง VIP นะครับ โดยให้บริการโดย Bell Travel Service นะครับ นี่เก็บภาพยามเย็นของพัทยามาฝากอีกสักเล็กน้อยก่อนที่จะเดินกลับไปที่ ท่ารถรุ่งเรืองนะครับวันนี้ อ๋อแต่ตอนกลับไม่ได้เดินนะครับ นั่งสองแถวกลับไปนะ หรือว่าอาจจะเรียกรถก็ได้นะครับ เพราะว่าเด็กๆเขาบอกว่าเหนื่อยแล้วสำหรับการเดินเที่ยวหาดพัทยานะครับ เดี๋ยวกลับไปที่ท่ารถรุ่งเรืองของเล้าของ Bell Travel Service นะครับ วันนี้ว่า บรรยากาศการเดินทางกลับจะเป็นอย่างไรนะ สั้นๆครับ นี่นะครับ ถ้าใครเดินทางกลับโดยรถ VIP ของ Bell Travel Service นะครับ จะมี จุดพักคอยตรงนี้เป็นบริการให้นะครับ ห้องปรับอากาศแล้วก็มีห้องน้ำให้บริการอยู่ใน จุดพักคอยตรงนี้เลยนะ ไม่ต้องไปรอที่ จุดขึ้นรถชานชาลาของรุ่งเรืองทัวร์นะครับ ก็จะมีห้องน้ำให้บริการด้วยแบบนี้ภายในเล้าตรงนี้นะครับ เป็นจุดพักคอยนี่แหละ เป็นห้องปรับอากาศนะครับ ก็จะมีผู้โดยสารที่จะเดินทางในรอบ1ทุ่มนะครับ วันนี้ กับ Bell Travel Service นะครับ จาก พัทยาเข้าสู่ท่าอากาศยานสุวรรณภูมินะครับ สำหรับรอบการเดินทางในรอบนี้ 19 นาฬิกาครับ เดี๋ยวไปขึ้นรถรอรถอยู่นะครับ ตอนนี้ เราจองตั๋วในตอนเช้าแล้วก็มารับตั๋วในตอนเย็น นี่รถของเรานะครับม1กไก่ 789-15 นะครับ วันนี้ ที่จะพาเราเดินทางกลับไปที่ท่าอากาศยานสุวรรณภูมิในเที่ยวเวลา 19 นาฬิกาครับ ทางด้านโน้นจะเป็นชานชาลาปกติของรุ่งเรืองทัวร์นะครับ ส่วนด้านนี้จะเป็นของ Bell Travel Service ที่มีบริการถึงรับส่งที่โรงแรมด้วยนะ แต่วันนี้เราก็ไม่ได้ใช้บริการนะครับ เพราะว่าเราก็เดินมาขึ้นรถได้เลยนะ 19 นาฬิกานะครับ เดี๋ยวขึ้นรถเลย เราสามารถขึ้นรถได้ก่อนรถออก 15 นาทีนะครับ 18:45 นาที เจ้าหน้าที่เรียกขึ้นรถ ค่าโดยสารก็ไม่ได้แพงมากนะครับ 190 บาทสำหรับ VIP ของรุ่งเรืองทัวร์นะ ถ้าเป็นค่าโดยสารในรถป.1 ปกติก็ 123 บาทนะครับ เดินทางถึงท่าอากาศยานสุวรรณภูมิ เพียงแต่ว่าเราจองยากแค่นั้นแหละ เพราะว่ารถมีให้บริการไม่หลายเที่ยวนะครับ ก็จองล่วงหน้านะสำหรับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่ต้องการเดินทางนะครับ รถเที่ยวนี้กำหนดออก1ทุ่มนะครับเรียกขึ้นรถก่อนประมาณ15นาที แต่ถ้าผู้โดยสารขึ้นก่อน ครบนะก็สามารถออกก่อนเวลาได้นะครับประมาณ 4-5 นาทีนี้ก็สามารถออกก่อนได้แล้วนะครับ 18:56 นาทีตอนนี้รถเริ่มถอยออกแล้วครับ เวลา1ทุ่มพัทยาก็ยังคึกคักเหมือนเดิมนะครับ ยังมีรถสองแถวให้บริการวินมอเตอร์ไซค์รับจ้างให้บริการนะครับแล้วก็มีรถ คอยรับจ้างอยู่หน้า ท่ารถรุ่งเรืองตรงนี้แหละให้บริการอยู่รวมทั้งแอปเรียกรถต่างๆสามารถใช้บริการได้นะครับ วันนี้เราใช้เวลานิดเดียวนะวันเดียวนะครับเที่ยวไม่ครบหรอกครับพัทยา3วันนี้ <laughs> ยังไม่รู้จะครบหรือไม่นะเพื่อนๆพี่ๆน้องๆมีเวลาก็มาเที่ยวได้นะครับ นี่ก็ยังเห็นรถทัวร์ของรุ่งเรืองทัวร์เข้ามาอยู่นะครับ เดินทางมาจากกรุงเทพมหานคร แล้วคันนี้ก็จะเป็นรถของนครชัยแอร์นะไม่ได้เข้ากรุงเทพนะครับคันนี้ นครชัยแอร์จะมีไปจังหวัดอื่นครับ ใช้เวลาเดินทางประมาณ1ชั่วโมงครึ่งถึง2ชั่วโมงนะครับ แล้วแต่การจราจรนะก็จะเดินทางถึงท่าอากาศยานสุวรรณภูมิเหมือนเดิมนะครับ ผมก็จะเดินทางกลับไปที่ท่าอากาศยานสุวรรณภูมิวันนี้ก็ ถ้าไม่มีอะไรแล้วก็เดินทาง ตามปกติเดี๋ยวไปลากันที่ท่าอากาศยานสุวรรณภูมิเลยนะครับวันนี้ ช่วงขากลับรถก็จะส่งเราที่ด้านหน้านะครับ เราก็เข้าไปที่อาคารผู้โดยสารของท่าอากาศยานได้เลยนะ แล้วก็ สามารถเดินทางต่อได้นะครับ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่ ต้องการขึ้นรถไฟฟ้าก็ลงไปขึ้นด้านล่างได้เลยครับ หรือว่าจะไปต่อแท็กซี่ก็ได้นะครับ เดี๋ยวลงจากรถนะครับ ตอนนี้เดินทางถึงเรียบร้อย วันนี้ต้องขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับ ที่ตามรับชมการเดินทางกับผมสมพาน สัตยวันกันอีกครั้งหนึ่งวันนี้เดินทางกับ Bell Travel Service นะครับ รถ VIP ของรุ่งเรืองทัวร์นี่แหละ พาเราเดินทางไปเที่ยวพัทยาในช่วงเช้า แล้วก็เดินทางกลับมาในช่วงค่ำนะครับ ตอนนี้ก็ 2 ทุ่มครึ่งครับ เดินทางมาถึงท่าอากาศยานสุวรรณภูมิ ลากันที่นี่เลยนะครับ พบกันใหม่กันต่อไปวันนี้ลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณแล้วก็สวัสดีครับ